อามากินข้าวงายกันจ้ะพี่น้องจ๋าเนาะมื้อนี้เนาะแม่ครูอ้วนเฮ็ด แม่ครูอรุณเฮ็ดป่นโคน ป่นโคนคือป่นที่บ่ตำเด้อปลาดุกเฮาแล่ออกเป็นตอน แล้วเฮาไปต้มใส่น้ำปลาแดก ผงชูรสไม่ต้องน้ำปลาไม่ต้องเพราะว่ามันนัวในโตอยู่แล้วค่ะ อืม เขาเอิ้นว่าป่นโคนเนาะป่นตอน ถ้ามันอยู่ในโตปลามันก็เขาเอิ้นว่าโคนแหละแต่ว่าอันนี้เฮาเฮาก็ว่าโคนคือกันล่ะเพราะว่ามันบ่ได้ตำเนาะเป็นป่นโคนป่นตอน ข้าวฮ้อนเหนียวๆจิ้มโลดค่ะพี่น้อง อืม ผักก็อยู่สวน มีทั้งผักแป้น แล้วก็ พวกมันต่างๆซื้อมาแต่ตลาดค่ะซื้อมาแต่ห้างเนาะ อืม อืม ผักแป้นค่ะพี่น้องอยู่สวนล่ะ มื้อนี้ได้ปั้นข้าวเหนียว อันนี้เป็นผักอีตู่ค่ะ ผักอีตู่อยู่สวน ปลานี่เราบ่ต้องย้านเพราะว่ามันบ่มีก้าง เราเลาะก้างมันออกเบิดแล้วจ้ะ ปลามันให้โปรตีนเรากินคำใหญ่ๆโลดค่ะแต่ตอนปลา ลวกผักค่ะพี่น้อง ผักกะหล่ำผักแครอท ยอดบักอื้ออยู่สวน <laughs> ได้กินแล้วค่ะยอดบักอื้ออยู่สวนได้กินแล้ว อันนี้ผักเคน ผักเคน ที่เป็นใบยักษ์ๆ ที่เขาเป็นใบหยักๆเราไม่จำเป็นจะต้องผัดอย่างเดียวก็ได้นะคะเอามา นึ่งแบบนี้ก็ได้ แต่ว่านึ่งแล้วมันรู้สึกสิเป็นหยาบๆดีที่สุดก็คือผัดนั่นแหละค่ะ ผัดใส่น้ำมันหอย ผักแป้น อยู่สวน ผักกุ้ยช่ายนั่นแหละค่ะ ผักหอมป้อม มา